ดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพบกับสองสาววานรคือเก่าค่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าสาววานรพาพี่น้องกินหยังนะคะมื้อนี้อันได้แกงอันเห็ดเผิงค่ะพี่น้องแกงเห็ดผึ้งหวานของเยอรมันนะคะภาษาเยอรมันเรียกสไตล์พีซเนาะแกงเห็ดผึ้งหวานใส่ซุกินี่พี่น้องแกงแบบอีสานบ้านเฮาใส่น้ำยานางนะคะ แล้วก็ได้อัน แจ่ว ปลาแดกค่ะพี่น้องซื้อมาตั้งแต่อยู่ไทยพุ่นน่ะใส่ซองฟิตไว้แล้วก็ได้ปลาแห้งจากพี่แหม่มเนาะขอบคุณเพิ่นมากๆค่ะพี่น้องแล้วก็ได้ผักเฮาก็สิมีหอมแดง ผักซี่แตงกวาค่ะพี่น้องมา แซ่บค่ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องพอ ซดน้ำค่ะ แซ่บ มาเด้อพี่น้อง ของทางเรื่องเล่า ทะโลกค่ะ FC ใหม่ FC เก่า หวานพี่น้อง แกงเห็ดนี่อยากให้มันแซ่บ <coughs> ใส่อัน น้ำยานางพี่น้อง สาววานรแกงเสร็จเลยค่ะ <laughs> ใส่ข้าวเบือพร้อม คือแกงหน่อไม้แต่ว่าเขาแกงแต่เห็ด ปีนี้ก็สิพาพี่น้องไปเก็บคือเก่าแล้วค่ะ คนมักเก็บเห็ดเนาะ ความสุข <laughs> ความสุขคนเฮาบ่คือกันเนาะ สาววานรก็เป็นคนจั่งซี้ล่ะค่ะ อันไหนมีความสุขก็เฮ็ดไปพี่น้อง <coughs> ปีนี้ก็สิพาไปเก็บคือเก่าค่ะ <coughs> ปีนี้ได้เห็ดมาฝากพี่น้องทางไทย สาววานรเก็บมาแล้วก็ นี่ล่ะพี่น้องอาหารภัตตาคารบ้านทุ่ง บางคนว่า <coughs> สาววานรคือมีอันผักอีตู่กินว่าติค่ะพี่น้อง ปลูกไว้หน้าร้อนแล้วก็ถนอมอาหารพี่น้อง วิดีโอที่ผ่านมา ที่ผ่านๆมา สาววานรเคยเฮ็ดคลิปไปอยู่พี่น้อง ค่ะ ถนอม การถนอมอาหาร ผักอีตู่ ใบแมงลัก อยู่ต่างแดนเราก็ต้องถนอมอาหารสิล่ะพี่น้อง สาววานรก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเนาะ มาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาววานรสิพาพี่น้องกินหยัง แล้วก็มากินนำข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดลิงก์ กดซับสไครบ์นะคะ กดแชร์ค่ะ ให้กำลังใจสาววานรแหน่เด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณมากๆ ค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย